คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้า กล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแผงแรกรู้สึกว่า หลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยป้ามั่นใจมากเลย
เป็นต้อกระจกค่ะ เขาก็บอกว่าอะไรอ่ะผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอก คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ก็ดีขึ้นมาก อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไป
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ตาฝ้าฟาง มองไม่ค่อยเห็น รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
วันเดียว
วันเดียว
เช้าสองเย็นสองพอตกเย็นมาตาก็แห้งก็ดี ดีมาจากนั้นยังไปบอกน้องเลยว่าดีขึ้นนะเขาบอกดีขึ้นก็สั่งสิ
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นชัดขึ้นดูทีวีไม่ต้องใส่แว่น
อ๋อค่ะ
น้ำตาก็ไม่ไหล
อ๋อค่ะ แล้วทานไปประมาณสักกี่วันคะที่สัมผัสได้
ประมาณ หกเจ็ดวันเอง
คนถ้าบางคนนี้เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไร
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน ไอ้เรื่องเงินทองน่ะไม่เท่า
กินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตาความแสบตารู้สึกว่าจะลดลงลดลงมาก ความพร่ามัวของสายตานี่ก็ก็ดีขึ้นนะมองชัดเจน
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค นะคะแล้วสายตามองชัดขึ้นนะคะทุกท่านนะคะเรียกได้ว่ามีความมั่นใจนะคะในสินค้าและตัว ดีคอนแทค ตัวนี้นะคะเป็นกล่องสีทองนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้ว สิบ ปีค่ะการันตีให้เลยนะคะแล้วบุ๊กนะคะก็เป็นคนที่มีเคสเสียงจากผู้ใช้จริงเยอะมากๆเลยนะคะหากใครที่ได้ติดตามช่องบุ๊กอยู่นะคะก็จะเห็นว่าบุ๊กเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะแล้วก็เสียงนะคะจากผู้ใช้จริงยืนยันนะคะ ดีคอนแทค ดีมากๆนะคะจะช่วยในเรื่องนะคะสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตาน้ำตาไหลนะคะเป็นต้อชนิดต่างๆนะคะวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ดีคอนแทค นะคะจะช่วยฟื้นฟูอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะคะดูจากเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ จากจอด้านหลังนะคะนี่นะคะก็เป็นเคสประสบการณ์จริงที่บุ๊กลงสัมภาษณ์ลูกค้าท่านอาจารย์พรชัยอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านนี้นะคะก็มีอาการแสบตาเคืองตาน้ำตาไหลนะคะทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค เพียงแค่สองเม็ดแรกนะคะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงอาการแสบเคืองหายไปแล้วก็สายตาเริ่มมองชัดขึ้นประทับใจนะคะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่เคสตัวอย่างเคสเดียวนะคะแต่จริงๆแล้วบุ๊กเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดแล้วนะคะแล้วก็เราลงพื้นที่จริงลูกค้าเรานะคะตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างอย่างแน่นอนนะคะ ดีคอนแทค ค่อนข้างดังดังมากๆนะคะแล้วก็เป็นสินค้านะคะที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตาน้ำตาไหลแล้วการฟื้นฟูอะค่ะจะเห็นผลยังไงนะคะสามารถที่จะโทรมาติดต่อได้เลยนะคะโทรมาได้เลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะก่อนที่จะปรับราคา โทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค